สวัสดีครับ พี่น้องอสม อสส ทุกท่าน สิ่งที่ท่านรอคอยสอบถามมาหลายเดือนนะครับ ปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ครม.เขาอนุมัติค่าเสี่ยงภัยอสม อสม.ต้องเฮทั่วหน้านะครับ หลังรอมานาน เราจะรับต่ออีกสองเดือนตามมติครม.นะ ก็คือเดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า อสม.เฮ ครม.ไฟเขียวจัดงบกลาง หนึ่งพันห้าสิบ ล้าน จ่ายค่าตอบแทน สร้างขวัญกำลังใจ ให้กับอสม อสส เดือนละ ห้าร้อย บาท เป็นเวลา สอง เดือนนะ ก็รวมแล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณอนุทินชื่นชม ทำหน้าที่ด่านหน้าหนุนไทยเป็นที่ยอมรับของระดับโลก วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองห้าหกห้า งบกลาง วงเงิน หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท เพื่อจ่ายเป็นค่าตอบแทนและค่าเสี่ยงภัย ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า ให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.จำนวน หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรือว่าอสส จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้นก็ หนึ่งล้านห้าหมื่นสามร้อยหก คน ในอัตราเดือนละ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับเดือนเมษายน ถึงพฤษภาคม สองห้าหกห้า รวม สอง เดือน ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณที่ครม.ได้ให้การสนับสนุนการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าที่อสม.และอสส โดยต่อเนื่องซึ่งการอนุมัติในครั้งนี้จะเป็นการจ่ายค่าตอบแทนและค่าเสี่ยงภัย ต่อเนื่องจากงวดเดือนตุลาคม หกสี่ ถึงมีนาคม สองห้าหกห้า ที่ครม.ได้อนุมัติเงินงบประมาณ สนับสนุน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อจ่ายให้แก่อสม.และอสส คนละ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน รวม หก เดือน ตลอดเวลานะครับที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พี่น้องอสม อสส ทำหน้าที่เป็นด่านหน้า ในการดูแลพี่น้องประชาชนในระดับชุมชน และท้องถิ่นทั่วประเทศอย่างเข้มแข็ง เป็นกลไกสำคัญ ที่ทำให้การควบคุมโรคในประเทศดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และระบบสาธารณสุขไทยได้รับการชื่นชม ว่าสามารถบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดี อันดับต้นๆของโลก นายอนุทินกล่าว ทั้งนี้อสม.และก็อสส ได้ทำหน้าที่สนับสนุนเจ้าที่ทางการแพทย์ ในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม ที่เริ่มมีการแพร่ระบาดในประเทศไทย ทั้งการให้ความรู้ในการป้องกันและดูแลสุขภาพของตนเอง และดูแลสุขภาพของประชาชนเฝ้าระวังคัดกรองกลุ่มเสี่ยง ร่วมกับทีมสามหมอดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แยกกักรักษาตัวในชุมชน ก็คือศูนย์ ซี ไอ นะครับ สามหมื่น กว่าแห่ง และก็แยกกักรักษาตัวที่บ้านหรือว่า เอช ไอ ก็ สามหมื่น กว่าแห่ง แนะนำกลุ่มเป้าหมายตรวจ เอ ที เค และรายงานผลการตรวจผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Smart อสม เชิญกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้มีโรคประจำตัวนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่ากลุ่ม หกศูนย์แปด นะ มารับวัคซีนให้ครบตามเกณฑ์นะครับ เป็นผลงานเชิงประจักษ์นะ ทำให้พี่น้องอสม อสส นะครับ ครม.นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณค่า ก็อนุมัติค่าเสี่ยงภัยให้ท่านอีกต่ออีกสองเดือนนะ ถือเป็นข่าวดีนะครับ แจ้งข่าวนี้ให้นี้ให้กับนักรบเสื้อเทาทุกคนทั่วประเทศ หวังว่าทุกท่านจะ เป็นกำลังใจให้ท่านนะ ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ